เอาเนื้อออกเอาเลย นะเนื้อ ไม่เปิดน้ำไปทำไม ไม่มีเกล็ดด้วยหรอ
ครับ
ขอคุณคามันออก มาสเตอร์เชฟ ตอนแรกปลาแซลมอนเราทำปลาสวาย มาสเตอร์เชฟบ้านนอกทำปลาสวาย
ลืมชื่อเลือด
ทำไมต้องเฉือนตรงปลายก่อน
เชื่อเลือดแม่เลือดมันค้าง
มีแบบนี้ด้วย
งั้นเดี๋ยวข้าวมันแรง
เทคนิคไง โอ้โห แข็งโป๊ก แข็งก็หนีเลย
ทำยังไงมือ
แค่ปลานิลตัวละโลก็กว่าจะเอาขีดมันออกได้ ไข่มีไหม
มีนี่ไง
ไหน
นี่ไง
นั่นนะไข่มันอะ
ไข่อ่อน
กินได้ปะ
ได้
ทำอะไรกินไข่
ก็ต้มได้แกงใส่ป่นไปก็แกงกัน
แกงไข่ล้วนๆได้ปะ อ๋อพี่จะทำใส่หน่อไม้ส้มด้วยเนี่ย
มัน
ไข่เบลเลอร์เลยโอ้
ไข่ยังไม่ใหญ่อุ้ย
ไข่อ่อน นั้นก็มันไหมนะ
มัน
อันนั้นอะไรมันอะ อะไรมันอะ
อันนี้ปอด
โหปอดเบลเลอร์เลย
กระเพาะปลาที่ ขายได้เป็นล้านป่ะเนี่ย
<laughs> มันหมดเลยเหรอ
มัน
เออมันอะไร ไข่น่ารักเชียวตรงนี้ตรงนี้
เหนียวด้วยนะ
คนพะโล้ให้เมียสักจึกได้ปะ
เอาอะไรคนอ่ะ
นั่นนะทัพพีอยู่ตรงไอ้ตะแกรงอันนั้นปลาน่ะ
ครับ
ตับมันก็ใหญ่อยู่
แล้วก็นั้นก็มีมันกับขี้เป็นครึ่งโลแล้ว
ทิ้ง
ที่ฟันโป๊กๆเลย เสียงกระถาง เลยมันแดกเหยื่อขนมปังยังขาดอยู่ในเหงือกเลย
เส้นเหม็นเขียว มันมีหลายเส้นปะ
มีข้างละเส้น
เหรอ ไหนมันอยู่ตรงไหน
นี่มันจะอยู่แนวนี้กับแนวนี้สองนี้นี่กับตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้
ตรงไหนนะ มันจะเห็นเป็นสีเหลืองเลยเหรอ
ใช่มันจะเป็นสีขาวๆแบบคล้ายๆพยาธิอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเส้นมัน
ทำไปก็เติมพลังด้วยอันนี้ก็ผ่านอย่างนี้ตลอดเลย ผ่าไปทำ โอ้โหก็ใหญ่โคตรเลย เวลาทำก็ต้องตัดอย่างนี้นะ ใหญ่จัด
ทำไว้ทอดแดดเดียวไง
เนื้อสวย
ฮะ
ปลาตัวหนึ่งเลยตัวเปิดสองตัวตัวห้านี้พี่อะ <laughs> แผ่นนึงอะ อันนี้ประมาณปลาตัวละครึ่งโลอะแผ่นนึงของพี่อะ สากกับปลาอันไหนจะหักกว่ากันกว่าปลาจะหักตรงไหนกว่าปลาจะขาดสากหักก่อน มาดูนะดิ ดูนะดิ ดูดิ
ต้องใช้ถุงหน้าแล้วล่ะ ดูชิ้น ทอดชิ้นหนึ่งสองคนผัวเมียก็กินไม่หมด
ครึ่งโลเลยมั้ง ดูแล้วอะประมาณปลาครึ่งโลพี่อะ ชิ้นหนึ่งอะ
บุบเบิบ เอาปะเนี่ย แกงหน่อไม้ส้มได้
ไม่รู้ ช่วงบนมันแล้ว เมื่อกี้ว่ามีไม่น่าจะไหวดูแลวสากจะพังก่อน กระดูกเราก็ไม่ได้กินอยู่แล้วแม่แต่เนื้อตู้เย็นมันจะเต็มแล้วนะเหลือช่องอีกหน่อยนึงอะ ช่องฟิตเราไม่ไหวแล้ว ขนาดเอาปลาสลิดดึงออกมาแล้วนะแต่จะตากแดดเดียว ยัดหมดหรือเปล่าก็ไม่นะสงสารตู้เย็นจังเลย
เอาเลือดออกไม่มีกลิ่น
ดูนี่ค่ะเกือบยัดไม่หมดค่ะช่องฟิตอันนี้แค่ตัวเดียวนะ8 โลหรอ ประมาณ8 โล อันนี้เฉพาะปลาสวายตัวเดียว เกือบยัดไม่หมดค่ะช่องฟิต อันนี้